กับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมแอนซิชแนลที่เกิดนะครับผม วันนี้เราจะมาทำการ เล่นเกม Minecraft นะครับผม ไปมาเล่นกันเลยฮะ เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับผู้ชม
ใช่
จะมีน้องรบกวนเลย
ใช่ครับ
น้องผม มาเราจะมาเล่นเอ่อโหมดคลาสสิก
เข้ามาเล่นเออ just ไปเดอร์
โหมดสร้างสรรค์นะครับผม
ไปเดอร์ เราจะมารีวิว just ไปเดอร์ครับ
กดผิดนะกดผิดกดผิด
ว้าวสปันดา สปันดา ชีวา สปันดา
ตอนนี้เราไม่ต้องปรับก็ได้ฮะ
อ่าสปันดา
เราปรับก็ต้องลงตรงนี้ฮะแล้วก็กดเพลย์
อะไรที่จีวา เราจะมาเล่นสปินเดอร์ครับผมนี่สปินเดอร์
มามาแล้วครับผม
สปินเดอร์ของแท้ครับผมไม่ใช่ของเล่น
มีน้องรบกวนให้ผมรำคาญมาก
ใช่ไหมครับ
นะฮะ จะมา
อ่าสปินเดอร์ อ่า
ทำอะไรดี
สปินเดอร์อะไร
ทำอะไรดีท่านผู้ชม
อ่าสปินเดอร์
ไม่ดูนะ
อ่า ช่วยเหลือ
ไม่ดูนะผม
อ่าสปินเดอร์แล้วเอฟขวา อ่าสปินเดอร์ อ่า
นะครับผม
ครับผมก็
เราจะมาสร้างเออ บ้านที่กราบกับเทพนะผม ดินกับเพชรนะผม
เออสปินเดอร์
ว่าบ้านมันจะแตกต่างกันขนาดไหน
เออสปินเดอร์
ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กระทืบไลค์ด้วยนะกระทืบได้กูเลยนะ ผม ไอ้น้องมันรบกวนฮะ
มีการอัปเดตใหม่ว่าดานใหม่มาเว้ยอ่ะ มีดานใหม่ด้วยว่ะ
รำคาญน้องอะ
อ้าวสปินเดอร์
นะผมไม่ต้องไปฟังมันนะผม คนไม่ได้อัดคลิปอะ ต้องมารบกวนผมอะนี่ แต่ละบ้านที่ไม่รู้อะ โครงสร้างฮะดี นี่มันคือโครงสร้างของมัน
โอ้ยขึ้นคนมาเลยวะ
ระยะโครงสร้างนี่ วันนี้ เป็นท็อต ประตูอันนี้ฮะ นี่ฮะ บ้านกรากอะไปสู่บ้านเทพนะผม มา เราจะมาสร้างแบบเนียน ให้ลิงก์แบบไม่ได้ได้ ไม่ใช่นะ
โอ้ ยา อะไร
ครับผมครับผม ไม่เป็นไร
ใครมากวนมึง สัตว์
ผมส่งเสียหาย
ฮะ อะไรวะอยู่ดีด่า กู พวกเออไม่มานะ
เสียหายปะ
เอาข้าวมันไก่ เอาลูกเอา
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ ค่อยมานี่ฮะ แค่มาสร้างแบบก่อนเดี๋ยววันเดี๋ยววันพรุ่งผมจะมาตอนนี้ให้ฮะ จะมาเล่นให้ฮะ
ว่าไหม
ชวนเพื่อนมาหนึ่งคนฮะ ชวนเพื่อนฮะ ไม่ใช่เพื่อนอันนี้นะฮะผมเป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งฮะไม่ใช่เพื่อนน้องผมฮะ
ตอนนี้ซอมบี้
มันเล่นเกมเฮียอะไรไม่รู้อะ ชนะบ้านของผม บ้านหรูอะ บ้านดินฮะ
กูไม่เจ็บเลยเนี่ย
สายบันนะนี่ ไฟเนี่ยใส่ชุดเกาะอะแอปเปิลทอไม่อินชาร์อะนี่ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ